ปูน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 เรามาเกาะกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
เอาละครับเด็กๆ ได้เวลาลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันในยามเช้ากับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเรา มาเริ่มจากท่า warm up กันเลยครับ หนึ่ง สอง สามปูไต่ ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับคำว่านินทาครับนินทาก็คือการที่พูดถึงคนอื่นไม่ดีแถมยังพูดลับหลังอีกต่างหากจะต้องทำยังไงเวลาเจอการนินทามาเต้นท่าแรกด้วยกันเลยครับ หนึ่ง สอง สามจับกลุ่ม หนีจับกลุ่ม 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 หนี ถ้าเห็นเพื่อนๆเริ่มตั้งวงเมาส์มอยเราพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเข้าร่วมดีกว่านะครับไปดูท่าต่อไปกัน หนึ่ง สอง สามพูดไม่จริงไม่สนใจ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  ถ้าเรามั่นใจว่าทำสิ่งที่ดีเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนต่อให้มีคนนินทาก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับแข็งแกร่งเข้าไว้ หนึ่ง สอง สามปล่อยวางให้อภัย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 เวลามีใครพูดไม่ดีเนี่ยก็ต้องปล่อยมันไปบ้างนะครับอย่าไปโกรธใครนานยิ่งโกรธก็ยิ่งทุกข์ครับคราวนี้เต้นรวมหนึ่ง สอง สามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่จับกลุ่ม หนีจับกลุ่ม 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 หนีพูดไม่จริงไม่สนใจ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 ปล่อยวางให้อภัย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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เยี่ยมไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนหมู่บ้านทั่วไป แต่เอ๊ะ มีใครออกมาตอนดึกดื่นอย่างนี้นะ
อย่าส่งเสียงดัง เดี๋ยวคนจะได้ยิน
ทำไมล่ะ หรือว่าคุณเป็นหัวขโมย
เปล่าค่ะเปล่า หนูไม่ได้เป็นขโมยนะ หนูแค่จะไปเก็บผลไม้ที่สวนของหนูเองต่างหาก
ทำไมไม่ไปเก็บตอนกลางวันล่ะคะ เก็บตอนมืดๆ มองอะไรไม่เห็น
มองไม่เห็นก็ยังดีกว่าต้องเจอผู้คน อืมอืมอืมทางโล่งไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนคุณตัวนิ่ม ทำไมถึงไม่อยากเจอคนล่ะ
กลัวค่ะ
อืม กลัวหรอ
ใช่ค่ะ กลัวมากเลย ถึงแล้ว จะไปเก็บด้วยกันไหมคะ
เออ ข- ข- ขอผ่านดีกว่าค่ะ จะรออยู่ตรงนี้นะคะ
งั้นรอสักครู่ค่ะ
ไม่อยากเจอคนจนถึงกับต้องยอมมาที่น่ากลัวน่ากลัวอย่างนี้ มันน่ากลัวยังไงนะ คนเนี่ย
แอปเปิลกำลังอร่อยเลยค่ะ อะค่ะ ลองกินดู
ขอบคุณนะ คุณตัวนิ่ม อือหือ อร่อยจริงๆ ว่าแต่คนอื่นเขาทำอะไรเหรอคะ คุณตัวนิ่มถึงกลัวขนาดนี้
อยากรู้หรอคะ
อยากค่ะ
งั้นพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันหน้าบ้านนะคะ มาเดินเล่นกัน แล้วคุณนักบรรยายจะเข้าใจ
ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนักบรรยายพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
งั้นไปกันค่ะ
ดูสิเธอ วันนี้ออกมาแล้ว
อ้วนขึ้นหรือเปล่านะ
ก็น่าจะอ้วนแหละ อยู่แต่ในบ้านทั้งวันทั้งคืน ไม่ออกกำลังกาย
อยู่ได้ไงนะ น่าเบื่อจะตาย
ฮึม
นี่นี่เมื่อคืนนายรู้อะไรไหมว่องไว
อะไรหรอ
ก็ตัวนิ่มที่คนเขาพูดถึงกันน่ะออกมาทำอะไรดึกๆดื่นๆตอนกลางคืนคนเดียว
เด็กผู้หญิงแปลกๆคนนั้นเนี่ยนะลายก็แปลกทั้งตัวนิสัยยิ่งแปลก
ใช่ครับตอนกลางคืนน่ากลัวจะตายออกไปตั้งนานเลยด้วย
หรือว่าที่จริงแล้ว ตัวนิ่มเป็นแม่มดออกไปเสกคาถากลางป่า
หรือว่าจะเป็นหัวขโมยทำตัวลับๆล่อๆอย่างนั้น
จริงด้วย ว่าแต่แหลมคมรู้ได้ยังไงครับ
ก็เมื่อคืนเรากำลังชมดาวอยู่แล้วก็เห็นเขาออกจากบ้านกับตา
ตัวนิ่มอะไรพิลึกชะมัด อืม แล้วหนังสือที่กระต่ายเล็งไว้อยู่ไหนแล้วนะ
เล่มนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยใช่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ มมมมแม่มดเอ้ยน้องน้องนุ่มนิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
แย่แล้วทำยังไงดีละว่องไว
จะโดนจับไปปรุงยาไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ หนูไม่ได้เป็นแม่มด แล้วก็ไม่ได้เป็นหัวขโมยอย่างที่คุณเม่นและคุณกระต่ายว่าหรอกนะคะ เมื่อคืนหนูไปเก็บแอปเปิลในสวนของหนูเอง หนูไม่อยากออกมาตอนกลางวันก็เพราะแบบนี้ไง คนที่เนี่ยนินทาหนูไม่หยุด มันน่ากลัวยิ่งกว่าเดินคนเดียวตอนกลางคืนซะอีก อะค่ะ แม้คนอื่นจะไม่ดีกับหนู แต่หนูไม่จำเป็นต้องไม่ดีตอบ แอปเปิลอร่อยมากค่ะ หนูเก็บมาเยอะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูไม่ได้ใส่ยาพิษค่ะ ผลไม้ที่สวนของหนูปลอดสารพิษล้านเปอร์เซ็นต์
เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณตัวนิ่มถึงกลัวคน
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูไปทำอะไร ทำไมถึงต้องโดนนินทาอย่างนี้
อย่าเสียใจไปเลยนะคะเดี๋ยวนักบรรยายจะเล่าเรื่องตลกๆให้ฟังเองนะ
ขอบคุณนะคะคุณนักบรรยาย
เอ
เอ่อ
อ
มีธุระอะไรคะคุณกระต่ายคุณเม่น
เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกครับ
ถ้าไม่มีอะไรหนูขอตัวนะคะ
เอออย่าเพิ่งครับเราสองคนอยากจะบอกว่า
ขอโทษนะครับที่เรานินทาพูดไม่ดีถึงคุณตัวนิ่ม
เราพูดไม่คิด
มันทำให้เราไม่รู้ว่าคำพูดของเราทำร้ายคุณตัวนิ่ม
ขอโทษนะครับ ต่อจากนี้คุณตัวนิ่มไม่ต้องออกไปเก็บผลไม้ตอนดึกแล้วนะครับ
เราสองคนจะไม่ให้ใครนินทากันแล้ว
และสำหรับคืนนี้เอาแครอทจากสวนกระต่ายไปกินแทนนะครับ ส่วนของกระต่ายก็ปลอดสารพิษล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
ดีจังต่อจากนี้คุณตัวนิ่มก็คงไม่ได้ยินเสียงนินทาที่แสนน่ากลัวอีกต่อไป จบ
พวกเราศิลปินเด็ก วาดรูปเล็ก วาดรูปใหญ่ ได้ทั้งนั้น แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วยนิ้วเรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วยไหล่เรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วยข้อศอกเรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วยเท้าเรา พวกเราศิลปินเด็ก วาดรูปเล็ก วาดรูปใหญ่ ได้ทั้งนั้น แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วย หัวเรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วย หัวเข่าเรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วยสะดือเรา แม้พวกเราไม่มีผู้กัน เราสร้างสรรค์รูปสวยได้ด้วย ก้นเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ วันนี้เราพูดถึงคำว่านินทาใช่ไหมคะ การนินทากันเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีเลยนะคะ พูดถึงคนอื่นในเรื่องไม่ดี เด็กๆ ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดเขาพูดถึงเราไม่ดีแล้วเรารู้เนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ลิซ่าอย่านินทาสิ อืมเราก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วก็เสียใจใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะพูดอะไรกับใครเนี่ยเราก็พูดตรงๆกันดีกว่าค่ะแล้วก็พูดกันดีๆด้วยนะ อืม แล้วถ้าเกิดเราบังเอิญไปรู้ว่ามีคนนินทาเราพูดไม่ดีถึงเราเราจะทำยังไงดีคะ อืมพี่เอ็มคิดว่าเด็กๆก็ไม่ต้องสนใจคิดซะว่าเป็นเสียงนกร้องจิ๊บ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 หรือกัน ตราบใดที่เราทำดีเราไม่ได้ไปรังแกใครเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราก็ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะคิดซะว่าเป็นเสียง นก จิ๊บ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 หรือกัน อืมพี่เอ็มจิ๊บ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 เยอะอย่างนี้งั้นเรามาวาดนกกันดีกว่าวันนี้จะวาดนกอะไรดีนะ เอาเป็น นกกระจอกละกันมาจิ๊บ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 ให้ฟังทุกเช้าเลย เด็กๆคะหยิบกระดาษที่ไม่ใช้แล้วดินสอหรือปากกาก็ได้แล้วมาวาดนกกระจอกกับพี่เอมเลย เด็กๆมาช่วยกันนับนกกระจอกนับนกกระจอกข้างนอกหน้าต่างมีนกกระจอกกี่ตัว
หนึ่ง สอง สามมีนกกระจอกสามตัว หนึ่ง สอง สามมีนกกระจอกสามตัว
บินลงมาแจมอีกสองรวมมีนกกระจอกกี่ตัว
สามบวกสองเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมมีนกกระจอกห้าตัว สามบวกสองเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมมีนกกระจอกห้าตัว
บินลงมาแจมอีกห้ารวมมีนกกระจอกกี่ตัว
ห้าบวกห้าเท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ รวมมีนกกระจอกสิบตัว ห้าบวกห้าเท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ รวมมีนกกระจอกสิบตัว
โอ้ย จิบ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 มาเป็นสิบตัวอย่างนี้ พี่เอมไม่นอนแล้วค่ะแต่พี่เอมจะ จิบจิบด้วย เอาพร้อมนะ จิบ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 
ยังไม่จบยังไม่จบความสนุกยังไม่จบพวกเราลุกขึ้นยืนแล้วมาเต้นกัน
ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่จับกลุ่ม หมีจับกลุ่ม หมีจับกลุ่ม หมีจับกลุ่มหมีพูดไม่จริงไม่สนใจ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 ปล่อยวางให้อภัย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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่